หลายคนเลี้ยงสุนัขไว้แก้เหงา บางคนเลี้ยงแมวเพราะมันอ้อนน่ารัก หรือบางคนก็เลี้ยงปลาไว้ดูเพลินๆเวลาว่าง แต่คุณรู้ไหมว่ายังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่คนทั่วไปแทบไม่เคยนึกถึงว่าจะเอามาเลี้ยงได้เลย แต่ในโลกของเศรษฐีมันกลับกลายเป็นสัตว์เลี้ยงสุดพรีเมียมที่ราคาสูงลิ่ว และมีเพียงคนรวยเท่านั้นที่มีสิทธิ์ครอบครอง ว่าแต่จะมีสัตว์ตัวไหนบ้าง กด subscribe กดไลค์แล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เจ้าเซอร์แลนสล็อต ถ้ามีหมาตัวหนึ่งที่คุณรักสุดหัวใจ แล้ววันหนึ่งมันจากไป คุณจะทำยังไง สำหรับบางคนคำตอบอาจเป็นน้ำตา แต่สำหรับเศรษฐีคู่นี้ พวกเขาเลือกจะสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และนี่คือเรื่องราว เจ้าเซอร์แลนสล็อต สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์สีทอง ที่อยู่กับพวกเขามาหลายปี จนกลายเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว แต่ในปี สองพันแปด เจ้าเซอร์แลนสล็อตตัวเดิมเสียชีวิต ทำให้ทั้งคู่เศร้าเสียใจอย่างหนัก ทว่าในช่วงเวลานั้น วิทยาศาสตร์เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าการโคลนนิ่งสัตว์เลี้ยง เพื่อสร้างชีวิตใหม่จาก ดี เอ็น เอ ของตัวเดิม ทั้งสองไม่ลังเลเลย พวกเขาทุ่มเงินกว่า ห้าจุดห้า ล้านบาท เพื่อให้สุนัขที่พวกเขารักกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผลลัพธ์คือได้สุนัขโกลเด้นตัวใหม่ที่ถือกำเนิดจากเซลล์ของเจ้าตัวเก่า ทุกอย่างแทบจะเหมือนกันหมด ทั้งหน้าตา สีขน บุคลิก และแม้กระทั่งนิสัยบางอย่าง ที่เจ้าของบอกว่าเหมือนมันจำได้ว่าตัวเองเคยเป็นใคร มันจึงกลายเป็นสุนัขโคลนตัวแรกของโลกที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์เต็มรูปแบบ สอง ม้าแข่งกรีนมังกี้ ม้าพันธุ์แข่งทั่วไปก็ว่าแพงจะแย่แล้ว แต่เจ้านี่เหมือนพระเจ้าตั้งราคาเองเลย มันคือกรีนมังกี้ ม้าแข่งพันธุ์แท้เทอรับเรด หรือที่เรียกกันว่าม้าสายเลือดแท้ ที่ถูกเพาะเพื่อความเร็ว ย้อนกลับไปในปี สองพันหก ที่ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา มีการประมูลม้าแข่งรุ่นเยาว์หลายตัว แต่เมื่อเจ้าม้าสีทองแซมเทานามว่าเดอะกรีนมังกี้ก้าวลงจากรถขนส่ง บรรยากาศทั้งสนามก็เงียบลงทันที ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังดูของล้ำค่าหลุดออกมาจากตำนาน มันเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจ พ่อพันธุ์ของมันคือ Forestry หนึ่งในม้าแข่งชั้นนำระดับโลก ขณะที่แม่พันธุ์ก็มีสายเลือดผู้ชนะติดตัวเต็มร้อย เรียกได้ว่า ดี เอ็น เอ ของความเร็วอยู่ในทุกเส้นเลือดของมัน จึงไม่แปลกเลยที่ราคาประมูลเริ่มไม่ทันขยับ ก็มีคนเสนอราคาขึ้นอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุดมันก็ถูกขายไปในราคาสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทย แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องของมันน่าสนใจยิ่งกว่าความแพง คือโชคชะตาที่พลิกผัน เพราะหลังจากถูกประมูล มันก็ถูกลงสนามแข่ง แต่กลับลงแข่งจริงแค่ สาม สนาม และไม่ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกลายเป็นตำนานของม้าที่แพงที่สุด แต่ไม่เคยชนะในที่สุด สาม จิงโจ้ ในโลกที่คนส่วนใหญ่เลี้ยงสุนัข แมวหรือปลา ยังมีบางคนที่อยากก้าวข้ามขีดจำกัดของความธรรมดา พวกเขาเลือกเลี้ยงสัตว์ที่ไม่เคยอยู่ในกรงของใครมาก่อน สัตว์ที่ทั้งแข็งแกร่งดุดัน นั่นก็คือจิงโจ้ สัตว์ประจำชาติของออสเตรเลีย สิ่งที่ทำให้คนรวยจำนวนหนึ่ง อยากเลี้ยงคังการู ไม่ใช่แค่ความหายาก หรือรูปร่างกำยำของมัน แต่เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความอิสระ มันไม่ใช่สัตว์ที่เชื่องง่าย มันไม่เดินตามคำสั่งเหมือนสุนัข และไม่ชอบถูกขังในที่แคบ ดังนั้นการจะเลี้ยงมันได้ คุณต้องมีพื้นที่กว้างระดับฟาร์ม หรือคฤหาสน์ชนบท มีระบบรักษาความปลอดภัยครบ ราคาของมันก็ไม่เบาเลย ลูกจิงโจ้ที่เลี้ยงในฟาร์มถูกกฎหมาย อาจมีราคาเริ่มต้นราว หนึ่งแสนถึง สี่แสน บาท แต่ถ้าเป็นคังการูสายพันธุ์หายาก อย่างตัวผู้เต็มวัย ราคาสามารถพุ่งสูงได้ถึง เจ็ดแสน บาท หากคุณเลี้ยงมันตั้งแต่เล็ก มันจะคุ้นกับคนมาก ชอบให้ลูบหัว ชอบวิ่งเล่น และบางตัวยังนอนข้างคนเลี้ยงได้เหมือนเพื่อนแท้เลยทีเดียว แต่อย่าเผลอทำให้มันโกรธ เพราะมันอาจเตะคุณจนกระเด็นไปนอนข้างรั้วได้เหมือนกัน สี่ สิงโตขาว สิงโตถือว่าเป็นราชาแห่งสัตว์ป่า ผู้เป็นสัญลักษณ์ของพลังและอำนาจ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเคยเห็นสิงโตที่งดงามที่สุดแล้ว บอกเลยว่าคุณยังไม่เคยเจอสิงโตขาวตัวนี้ มันไม่ใช่สิงโตเผือกอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นสิงโตแอฟริกาที่เกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม ซึ่งทำให้ขนของมันเปลี่ยนจากสีทองกลายเป็นสีขาวงาช้างนวลๆ โดยที่ผิวหนังและดวงตายังมีสีปกติ เรียกง่ายๆว่ามันเป็นเวอร์ชั่นพิเศษของราชาแห่งสัตว์ป่าที่ธรรมชาติเผลอแต่งองค์ให้หล่อกว่าทุกตัวในป่า ขนบริเวณแผงคอขาวฟูสะท้อนแสง เหมือนเส้นไหม ทุกครั้งที่มันเดินกลางแสงแดด จะดูราวกับรัศมีของเทพเจ้ากำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้า
และเพราะรูปลักษณ์อันหายากนี่เอง
ทำให้สิงโตขาวกลายเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ ความบริสุทธิ์ และความร่ำรวยในหลายวัฒนธรรม จึงไม่แปลกที่สิงโตขาวจะถูกนำไปเลี้ยงในสวนสัตว์ส่วนตัว หรือรีสอร์ทสุดหรูระดับพันล้าน ที่เฉพาะแขก วี ไอ พี เท่านั้นที่ได้เห็นมันตัวเป็นๆ ราคาของสิงโตขาวแต่ละตัวอาจสูงถึง สามจุดห้า ล้านบาท แต่ถ้าเป็นสายเลือดแท้จากโครงการอนุรักษ์ในแอฟริกาใต้ ราคาสามารถพุ่งขึ้นได้มากกว่า สิบ ล้านบาทต่อหนึ่งตัวได้ไม่ยากเย็นเลย
ห้า นกทูแคน
ว่ากันว่าในป่าฝนที่ลึกที่สุดของอเมริกาใต้ มีนกชนิดหนึ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นด้วยพู่กันของสายรุ้ง ขนของมันสะท้อนแสงทุกสีบนโลก นี่คือนกทูแคน นกที่ใครเห็นก็จำได้ทันที จากปากยาวสีสดสะดุดตา ปากของมันใหญ่แต่เบา เพราะสร้างจากโครงกระดูกฟองน้ำที่เต็มไปด้วยช่องอากาศ ทำให้มันสามารถใช้ปากหยิบผลไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่หนักหัวเลยแม้แต่นิด มันเป็นนกที่มีนิสัยขี้เล่น ชอบกระโดดไปมา กินผลไม้เป็นหลัก แต่บางครั้งก็กินแมลงหรือไข่นกเล็กๆด้วย ใครที่เคยเห็นใกล้ๆ จะรู้เลยว่าเจ้าทูแคนเหมือนตัวการ์ตูน ดูกวนๆ แต่ก็มีเสน่ห์จนละสายตาไม่ได้ แต่นี่แหละคือจุดที่ทำให้มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่รวยเท่านั้นถึงเลี้ยงได้ เพราะนกทูแคนไม่ใช่แค่หายาก แต่มันต้องใช้ใบอนุญาตนำเข้าอย่างถูกต้อง มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งสูงมาก แถมยังต้องมีกรงอุณหภูมิคงที่ อาหารสดใหม่ และการดูแลเฉพาะทางจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ราคาของมันจึงพุ่งสูงสุดถึงระหว่าง สามถึงห้า แสนบาทต่อหนึ่งตัวเท่านั้น หก ละมั่งบองโก บองโกแอนทาโลป ว่ากันว่าธรรมชาติไม่เคยสร้างสิ่งใดโดยบังเอิญ และถ้าความงดงามมีวิญญาณ มันคงเลือกเกิดเป็นบองโก ละมั่งที่สวยที่สุดในโลก มันเป็นสัตว์ป่าหายากที่มีบ้านเกิดอยู่ในป่าฝนเขียวขจีของแอฟริกากลาง โดยเฉพาะในเคนยาและคองโก ตัวผู้โตเต็มวัยอาจหนักได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ขนของมันเป็นสีน้ำตาลแดงเข้มเหมือนไม้สักที่ขัดเงา มีลายขาวเรียงเป็นเส้นแนวดิ่ง สิบถึงสิบห้า เส้นทั่วลำตัว และสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือเขาของมัน ที่ยาว โค้ง และบิดเป็นเกลียวอย่างสมมาตร แม้จะเป็นสัตว์ป่า แต่มันกลับเข้ากับมนุษย์ได้ดีเมื่อถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเพราะมันอ่อนโยนแต่หรูหรา จึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงประดับสถานะของเศรษฐีที่มีคฤหาสน์ขนาดใหญ่ และพื้นที่เลี้ยงสัตว์หายากโดยเฉพาะ บองโกจากสายพันธุ์แอฟริกาใต้ทั่วไป อาจมีราคาประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์หายากอย่างภูเขาเคนยา ที่ปัจจุบันเหลืออยู่ในธรรมชาติน้อยกว่า หนึ่งร้อย ตัว ราคาก็พุ่งสูงได้ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต่อหนึ่งตัวเลยทีเดียว เจ็ด ไก่อายัมเซมานี ถ้าพูดถึงไก่ หลายคนอาจคิดว่ามันคงมีราคาไม่สูงหรอกมั้ง แต่ไม่ใช่กับไก่ตัวนี้ เพราะมันคืออายัมเซมานี ไก่ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมพิเศษ ที่ทั้งตัวของมันดำหมด ทั้งขน ผิว เนื้อ เลือด กระดูก ไปจนถึงอวัยวะภายใน เป็นปรากฏการณ์ทางพันธุกรรมที่หายากสุดๆ พบได้เพียงไม่กี่สายพันธุ์ในโลกด้วยเหตุนี้เอง มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ และความร่ำรวยในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะในอินโดนีเซียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เชื่อว่าอายัมเซมานี เป็นไก่แห่งโชคลาภที่นำพลังดี ความมั่งคั่ง และความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ แต่ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมาเลี้ยงเล่น ๆ เหมือนไก่ทั่วไป บอกเลยว่าต้องคิดให้ดีก่อน เพราะราคาของมันสูงระดับสัตว์เลี้ยง high-end บางประเทศขายกันในราคาตัวละเกือบ สองแสน บาท ส่วนในอเมริกาถ้าเป็นสายพันธุ์แท้จากอินโดนีเซีย ตัวที่สมบูรณ์แบบและดำสนิททุกส่วน
ราคาก็พุ่งไปได้ถึง สามแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งตัวเลยทีเดียว
แปด สุนัขซามอย บางคนอาจคิดว่าสุนัขที่สวยที่สุดในโลกต้องมีขนแปลกตาหรือหน้าตาแท้เหมือนหมาป่า แต่ไม่ใช่เสมอไป เพราะเจ้าหมาตัวนี้ไม่มีอะไรนอกจากรอยยิ้มที่ละลายใจ และขนสีขาวสะอาดราวกับก้อนหิมะจากสวรรค์ มันคือซามอย สุนัขที่มีต้นกำเนิดจากไซบีเรียประเทศรัสเซีย ถูกเลี้ยงโดยชนเผ่าซามอย เพื่อช่วยลากเลื่อน ล่าสัตว์ และเฝ้าฝูงกวางเรนเดียร์ในอุณหภูมิติดลบหลายสิบองศา มันจึงเป็นสุนัขที่ทั้งแกร่งและซื่อสัตย์สุดๆ แต่พอโลกเข้าสู่ยุคใหม่
ความงามของมันกลับกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกหลงใหล
จนกลายเป็นสุนัขแฟชั่นระดับโลก ที่เหล่าเศรษฐีและคนดังนิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นในยุโรป อเมริกา หรือแม้แต่เอเชีย ราคาของลูกซามอยแท้สายพันธุ์ดี อาจเริ่มตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาท ไปจนถึง สามแสน บาท และถ้าเป็นสายประกวดจากฟาร์มระดับโลก ราคาสามารถพุ่งสูงกว่า ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาทได้เลยทีเดียว เก้า ลิงเคราขาว ในโลกของลิงที่เราคุ้นเคย ทั้งเสียงโวยวาย วิ่งซน ยังมีลิงสายพันธุ์หนึ่งที่ดูภูมิฐานราวกับขุนนางผู้ดีอังกฤษ ขนสีเทาเรียบเนียบ มีเคราขาวฟูเหมือนนักปราชญ์ผู้เฒ่า มันคือลิงเคราขาว ลิงสายพันธุ์หายากจากป่าฝนแถบคองโก เอธิโอเปีย และกาบอง มันขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดและระมัดระวังตัว ต่างจากลิงทั่วไปที่ส่งเสียงจ๊อกแจ๊ก เจ้าตัวนี้กลับนิ่ง สุขุม และชอบใช้สายตาสอดส่องมากกว่าตะโกนเสียงดัง นิสัยของมันสงบ ไม่ดุร้าย และเข้ากับคนได้ แต่มันไม่ชอบเสียงดังหรือที่แคบ ดังนั้นคนที่จะเลี้ยงได้ต้องมีบ้านกว้างมากพอ มีพื้นที่ให้มันปีน กระโดดและหลบมุมเงียบ เพราะมันชอบเก็บตัวเหมือนนักคิดมากกว่านักแสดง ส่วนเรื่องอาหารก็ไม่ธรรมดา มันกินได้ทั้งผลไม้ ใบไม้ แมลง และกบเล็กๆ บางครั้งยังล่าปูน้ำจืดจากลำธารในป่าด้วยตัวเอง และแน่นอนของหายากแบบนี้ราคาก็ไม่ธรรมดา ลิงเคราขาวที่เพาะพันธุ์อย่างถูกกฎหมายในฟาร์มเฉพาะ อาจมีราคาสูงตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทต่อหนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นสายเลือดแท้จากแอฟริกา หรือผ่านการฝึกจากศูนย์อนุรักษ์ระดับโลก ราคาสามารถพุ่งไปถึงเกือบ เจ็ดแสน บาทเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าสัตว์เลี้ยงจะราคาแพงแค่ไหน หรือจะหายากเพียงใด สิ่งที่ทำให้พวกมันมีค่าไม่ใช่แค่ราคา แต่คือความผูกพันระหว่างมันกับคนเลี้ยง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ